อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับเกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการเพาะเห็ดปวกเห็ดโคนนะครับ ด้วยแมงเม่า แมงเม่านี้เดิมทีก็จะเป็นปลวกนะครับ พอมันเจริญเติบโตถึงขีดสุดมันก็จะมีปีกแล้วก็กลายเป็นแมงเม่า นะครับเมื่อเช้าผมตื่นขึ้นมาผมเปิดไฟเอาไว้ที่ หน้าบ้านของผมนะครับปรากฏว่าแมงเม่ามาเต็มเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับฝนตกเป็นครั้งแรกใน รอบปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นจึงมีแมงเม่ามานะครับผมก็เลยเก็บรวบรวมเอามา ให้ท่านได้ชมกันแบบนี้นะครับ นี่ก็คือแมงเม่านะครับที่ มันมาตอมไฟเมื่อคืนนะครับผมเก็บแล้วก็กวาดรวบรวมมานะครับ มีทั้งตัวที่ตายแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับอย่างตัวนี้นะครับก็ยังมีชีวิตอยู่ นี่นะครับ เขาจะสลัดปีกของเขา แล้วก็จะมุดลงไปในดินเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะไปสร้างรังสร้างจอมปลวกสร้างเจ้าปลวกเหมือนเดิมนะครับนี่เป็นการ เพาะเห็ดโคนเห็ดปลวกที่ยั่งยืนที่สุดนะครับทำให้เขามาสร้างรังที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำให้เห็ดปวกเห็ดโคนเกิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะโปรยไปรอบๆเลยนะครับ บางตัวก็ตายนะครับบางตัวก็ยังไม่ตาย เวลาเราโปรยนะครับเราก็โปรยไปรอบๆเลยนะครับไม่ต้องให้เป็นกระจุกกันก็ได้ให้เขามีอิสระ ที่จะทำรังที่ตรงไหนก็ได้นะครับ โอเคคราวนี้เขาก็จะสลัดปีกแล้วก็มุดลงไปในดินนะครับแล้วก็ลงไปทำรังในดินนะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้เขาก็จะมุดลงไปในดินนะครับ แล้วก็จะไปทำรังในดินนะครับ เห็นไหมครับ กำลังมุดลงไปเลยครับ อ้าว กำลังมุดลงไปเลย หลังจากนี้ที่สวนนี้ก็จะมีรังปลวกนะครับ แล้วก็จะผลิตเห็ดโคนหรือเห็ดปลวกนะครับ ซึ่งเป็นอาหารของลูกของปลวกนะครับ ลูกตัวเล็กๆของปลวกนี่นะครับ จากแมงเม่าก็จะลงไปในดินนะครับ แล้วก็จะไปสร้างรัง แล้วก็จะเป็นปลวกนะครับ สร้างรังแล้วก็ออกลูกออกหลานมาเป็นปลวกนะครับ แล้วมันก็จะผลิตเห็ดปลวก เห็ดโคนมาให้เรากินนะครับ บางท่านอาจจะถามว่านานขนาดไหนที่เราจะได้กินเห็ดปลวก เห็ดโคน นั่นก็ขึ้นอยู่กับปลวกนะครับ ถ้าปลวกทำรังได้เร็ว แล้วก็ผลิตลูกหลานออกมาได้เร็ว มันก็จะสร้างเห็ดปลวก เห็ดโคนขึ้นมาเพื่อเป็นอาหารให้กับลูกของมันนะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์จึงไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเห็ดโคน เห็ดปลวกจะออกมาเมื่อไหร่ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติจะดีที่สุดครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบ อย่าลืมกดที่ปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่เรานำเสนอทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ